นะฮะ
ครับผมสำหรับพระเอกมิดไมล์ครับก็มีเจมแม็กกี้ครับแล้วก็ครับผมแล้วก็อีคิวแล้วก็
อ๋อ นะฮะ
พี่โกติ
โอ้โหถ้า
ของเราครับผมสามคนเป็นนักแข่งครับผม
ถ้าอย่างนั้นไม่ว่าเดี๋ยวเราเชิญคุณพี่เขาขึ้นมาเลยดีกว่าใช่ครับเชิญงั้นขอเชิญเลยครับผมพี่โกติ ขอโทษด้วยนะครับขอเชิญพี่โกติเจริญพรเลยนะครับผมแล้วก็พี่เจมแม็กกี้ แล้วก็พี่คิวธีรพลครับ
รบกวนไมค์ลดเสียงเบาๆลงแล้วพวกเราพูดดังๆหน่อยนะฮะมันจะได้ยินกันฮัลโหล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  ฮัลโหลครับ อย่ากุมหัวไมค์นะครับ มันจะหอนนะฮะ ครับผมก็ เรื่องมิดไมล์นี่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
มิดใจจริงๆมีอะไรที่ต้องระบายเยอะกับผู้กำกับคนนี้ เดี๋ยวอธิบายฟังเดี๋ยวเชิญนักแสดงขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว ก่อน เชิญเชิญเชิญนะฮะเอาละครับถ้างั้นเรา
วันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากนะครับที่ ให้โอกาสนะครับกับพี่บอยนะครับต้องบอกได้เลยว่าพี่บอยนี่อยู่เบื้องหลัง
ครับ
นะครับเป็นกากเป็นเกลื่อนมานาน
แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่
ไม่ใช่นะคืออยู่เบื้องหลังของละครดีๆมีคุณภาพหลายๆเรื่องมีละครภาพยนตร์โฆษณามีหนังสั้น
ฮะ เยอะ
ใช่ครับผมก็คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้นะครับพี่บอยเต็มตัวทั้งตัวและหัวใจ
ครับ
แรงสุดแรงเต็มเหนียว คือกลไกในสมองที่มีอะไรงัดมาหมดเลย
หมดเลยนะ
ให้โอกาสพี่บอยด้วยครับเรื่องนี้หนูมั่นใจได้เลยว่าถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับหนังที่มีเกี่ยวกับรถแข่ง
ครับ
และหนังตลกคือหนังเรื่องนี้ให้3
ครับ
เส้น
อะไรบ้างฮะอะไรบ้าง
4 เส้น
สี่เลยนะ
5 เส้น
พอแล้วฮะ
หนึ่งคือเส้นที่แบบเกี่ยวกับความมัน
โอเค
คุณได้แน่นอนใครที่ชอบดริฟต์รถ
ครับ
ใครที่ชอบความเร็วใครที่ชอบเสียงความเสียงก็บุนบุนบุนคุณได้จากหนังเรื่องนี้แน่นอน
ครับผม
สอง
ฮะ
ความรัก
ความรัก
ความรักระหว่างเพื่อน
อ๋อ
3 คน
ครับผม
มาหลงรักผู้หญิงคนเดียวกัน
โอ้โหเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
นี่คือเรื่องใหญ่
ฮะ
รักสามเศร้าเราสามคน
ฮะ
เส้นที่สามคือเส้นตลก
ครับ ตลกนะ
แน่นอนครับหนูมาหนูไม่มาเล่นดราม่าใส่แน่นอน
โอเค
นะฮะดราม่าให้ที
ครับผม
นะครับแน่นอนหนังเรื่องนี้ตลกแน่นอนโดยเฉพาะคุณเอ็กซ์ลูกชายคุณหม่อมเหยิน
ครับ
นะครับคนนี้ตลกมาก
ยังไงก็ต้องขอฝากยังไม่พูดนะฮะขอฝากไอติมมะพร้าวอ่อนของพ่อไว้ซะด้วยนะฮะ ขอให้ฝากหนังเพื่อนเขาโตมา
โอเค
นะฮะยังไงก็อย่างที่เพื่อนเขาบอกไปนะครับหนังเรื่องนี้ให้หลายๆเส้นและให้ความคิดสำหรับพี่บอยเนี่ยมีอะไรงัดมาหมดจริงๆนะฮะไม่ว่าเป็นเรื่องรถนะครับก็สอนให้เรารู้ว่าการที่ซิ่งกันบนท้องถนนนะครับทุกวันนี้นะฮะอาจจะมีอันตรายภัยอันตรายนะครับถ้าเกิดอยากเป็นนักแข่งจริงๆนะฮะเข้าได้นะครับเพราะว่าสิงห์เรซซิ่งสกูลเขาก็เปิดนะครับมีการเรียนการสอนอยู่นี่สอนไปในตัวที่รู้หมดเลยครับผม นะฮะแล้วก็พี่อ้นนี่พี่อ้นนะฮะผู้จัดการทีมเบียร์สิงห์ของเรา
เอาพี่อ้นมาเหรอ
ทีมสิงห์พี่อ้นมาพี่อ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปากลับพี่อ้นพี่อ้น
สวัสดีครับ ไปกราบอะไร
ผู้มีพระคุณ
พูดยังไงอ่ะ
พี่อ้นให้รองเท้าคู่ละหมื่นกว่ารองเท้ารถแข่งให้กับหนูมา
ครับผม
พี่อ้น ขอให้พี่อ้นได้รับการกราบขอบคุณตรงนี้จากต่อหน้าสื่อมวลชนงามๆพี่อ้นขอบคุณมากครับ
<laughs> โอ้ นี่คือพี่อ้นผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
พี่โก้กราบได้แค่รถแล้วเมื่อวานพี่อ้นเพิ่งโอนรถสปอร์ตให้ผมไป3 คันเองนะ
ไอ้ยะ
โอนรถสปอร์ตไม่เท่าไหร่ครับพี่อ้นบอกว่าใครเอากระเป๋ากูไป กระเป๋าสิงหายไป2 ใบ
มาถามกันดีกว่ามาถามนะครับ
จะบอกว่าเห็นหนุ่มๆเยอะขนาดนี้ไม่เลยอยากทราบนะครับว่าใครเป็นพระเอกครับ
คือพระเอกนี่ก็ต้องคุณนี่เลย
ฮะ
นะครับเจมส์
พี่เจมส์แต่พี่เจมส์ชี้มาที่พี่คิวพี่คิวครับพี่คิวชี้ไปที่พี่โก้อ่ะสรุปในเรื่องเป็นแฟนกันสามคน
คือในเรื่องจริงๆแล้วสามคนนี้เป็นแฟนกันนะฮะ
ครับผมเราแซนด์วิชกันเลยบ้า
อ๋อ คือเขาเฮ้ย
จะบ้าเหรอคือเราเป็นเพื่อนกันในเรื่องนะครับ3 คนนะครับ อีคิวนะครับเจมส์แล้วก็หนูเป็นเพื่อนกันในเรื่องแล้วก็มาหลงรักผู้หญิงคนคนเดียวกัน
นั่นแสดงว่าเดี๋ยวก่อนผมขอสรุปก่อนแสดงว่าเรื่องนี้มีพระเอกสามคน นะ
เอาเป็นว่าเอาจริงๆแล้วกึ่งพระเอก กึ่งจะได้เป็นพระเอกเหยียบขาเข้าไปแล้วนะ
โอเค โอเค
เหยียบขาเข้าไปแล้วนะ ขอเป็นพระเอกเหยียบขาเข้าไปแล้วก็ถีบหน้าหงายออกมาเลย มีพระเอกตัวจริง
อ๋อโอเคครับแสดงว่าโหพระเอกสามคนนี้แล้วนางเอกครับโอ้โหนี่แสดงว่านางเอกคนนี้ไม่ได้ข่าวมาไม่ได้
ครับ นางเอกผัดกันเป็น
นางเอกก็อาจจะเป็นด้วยโอ้โห
ใช่ตะวันเราก็เป็น
งงเลยทีเดียวโอเคครับก็ต้องบอกว่านางเอกของไว้ได้ข่าวมาด้วยนะครับว่านางเอกเนี่ยทั้งเสียงดี
ครับ อ่า
หุ่นดี
นั่นไง
สวย
ขาว
น่ารัก
ดี
โอ้ครบหมดเลยเอาละครับงั้นเราขอเชิญนางเอกของเราขึ้นมาเลยดีกว่า
ไป
ครับ
น้องกรีนนะครับผมมาเลยครับน้องกรีน AF5 ครับผม
กรีนเอฟ in the house น้องกรีนครับน้องกรีนน้องกรีน
น้องกรีนมาทาง
อ๋อนี่เหรอ
โอเคครับโอ้โห
กลัวคนไม่รู้ชื่อเขียวนะฮะชื่อจริง
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
เชิญครับ
อีคิวออกหน้าออกตาที่อะไรกินป่ะ
อุ้ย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 
ฮะ
ฮะ
ออกหน้าออกตาที่อะไรกินป่ะ
อ่ะ
คิดตลอดเลยนะฮะ
เราขอถามน้องกรีน
ถามนางเอกของเรา
คำถามแรกเลยครับสำหรับนางเอกของเรา
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยค่ะ
โอ้โหแล้วระหว่างการร้องเพลงกับการแสดงหนังเนี่ยอะไรยากกว่ากันครับ
ความจริงมันมีความยากความง่ายในตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะคือการแสดงละครหรือว่าการร้องเพลงเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราต้องสื่อความหมายเราไปเวลาเราร้องเพลงซึ่งมันก็เหมือนกับการแสดงละครหรือการแสดงหนังที่เราก็ต้องสื่ออารมณ์หรือสื่อความรู้สึกออกไปด้วยแต่ความแตกต่างก็คือบนเวทีกับสถานที่จริง
ฮะ
ค่ะ
นี่ปรบมือครับปรบมือให้กับนางเอกของหนู
นี่นะครับสุดยอด
ตอบเขาเรียกคนมีความรู้อีคิวไปเรียนไปมั่ง ตอบแบบให้มีความรู้ให้คนได้สาระ
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่ามีหัวไว้ข้างหู
ดูหัวเขาโตมากเลยนะดูหัวเขาหัวโตไหม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
เอ
เออเขาก็มีสมอง
เออเหรอ
เออ
พี่คิวครับหนังเรื่องนี้ให้อะไรกับมึงบ้างครับให้อะไรกับคุณบ้างครับ
เออ เออ หนัง
ถึงขั้นจุก
ค่าตัวครับ
โอเคโอเค
ให้ความรู้สึกดีๆได้เจอเพื่อนนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคือมันทำให้เราได้ดูแบบว่าเฮ้ยการแข่งรถเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สอนอะไรเราได้นอกจากเรื่องของการความสนุกใช่ไหมฮะคือชีวิตเราเกิดมาเนี่ยทุกอย่างเป็นการแข่งขันตั้งแต่เป็นสเปิร์มแล้วมันต้องแข่งขันกันเข้ามา
โอ้อย่างนั้นจริง
ไม่ได้แบบมีทุกอย่างอยู่นิ่งได้เรียนหนังสือก็ต้องแข่งขันทุกอย่างแข่งขัน
โอเค
ไม่แข่งคนอื่นเราก็ต้องแข่งกับตัวเองครับต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้ก็สอนเราว่าแข่งเป็นคนดีให้คนที่เรารักเนี่ยรักเรา
อ๋อ
แม้ว่าสุดท้ายจะไม่ได้นะ
ครับ
ไม่เป็นไร
อ่า
ก็โอเค
โอเค
นะฮะ
โอเคครับ
แข่งรถไปเกี่ยวอะไรกับสเปิร์มวะน่ะ
โอเคครับ
ขนาดให้เอาเงินคิงแขวนคอ พี่คิวเอาอะไรคิงแขวนคออ้าวตัวเจมส์ครับ
นี่ครับ
อ่ะ
ครับผม
เชิญครับเชิญ
หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกของคุณหรือเปล่าและได้รับบทเป็นอะไรรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้
ครับ
โอเคหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่
เยอะเยอะมาก
เป็นร้อยต้องเป็นร้อย
ห้าครับ
โอเค
ครับผม
ฮะ
เล่นบทเป็นกฎนะครับเป็นผู้ชาย ดุนิดนึงแต่เป็นพระเอกเป็นคนใจดีแต่ ยังไงอ่ะคือสังคมที่เขาอยู่เนี้ยมัน hardcore พอสมควร
อ่า
เขาเป็นคนรักครอบครัวมากเป็นคนรักเพื่อน
ฮะ
จริงๆก็ รักผู้หญิงด้วยแหละ
โอเคครับผมถ้างั้นเหมือนพี่โก้รักพี่โก้ครับพี่โก้บ้าง
หนู
ดีฮะ